ครับสบายดีเนาะพี่น้องไปดิทุ่มมองสุบรอนเด้อยินดีต้อนรับก็โซซ่องเบาไก่นะพี่น้องตอนนี้อยู่โนนทรงเนาะอยู่บ้านเบาบอยเนาะพี่น้องกิดมาสวยเรียกสวยงานเพมืนเนาะกาไก่อะตอบเสาไก่ออกมาแล้วเนาะไก่รอบบ่ายไก่ออกมาใหม่เนาะมาเบิ่งควมีอยังอีกเนาะสีสอยเรือกันตะกร่นจ้าจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องขับคนไล่คนแซงสองน้องตะกรันหนึ่งเด้ออ่าพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเรเขาเห็น คนตำเขาขวายยังแบบเป็นเอ๋ยยังเอิญนะพิสดารนะพี่น้องเคยพิสดารนะไปเบิ่งนะพี่น้องมาทางนี้ก่อนสบายดีพ่อแม่พี่น้องน้องเอิญจ้าก็ติดตามกัน้องน้องเอิญในเด้อพี่น้องไม่ได้ซ้อนะค่ะอย่างเดียวไปเบิ่งกันไปพี่น้องบายดีบายดีพี่น้องอาซักุวดใหม่พี่น้องจ้างุวดใหม่ บายดีพ่อแม่พี่น้องบายดีเร็วเองนี่เออเอาเลยเอาหนึ่งตามก็ได้บ่ไว้แม่แน่นอนแล้วราต้องทานเดอรสูตรไทยเอาเลยมาเชียงบ่หรือไงข้าก็เคยเห็นในหนังของเขาอันนี้นะในข้าต่ำนี่นะนี่นะข้าต่ำสาขพ่อแม่พี่น้องเลยสาขวดเอาขวดเบียร์ตามพี่น้องบางย่างมันแตกบ่ลเดียวมันแตกตามกระจา้เต็มเต็มนล่ะเออ ขิวน,นะพี่ <c ười> ้องเอ้ขิวคนขีดแตงข้างบักหลามเมื่อบากหลาสิขีดยังเมื่อหูกะจอยเอามาดูเ่ามาดูอน ก็มมนได้สีขอนี่เลยเฮานี่เลยดพี่น้องพี่าไปซะเลยหนูน้อยัสดีปลุงเร็วไปปลุงเร็วแล้วแกหามั้ไมาบอกแกหามั้ยดีแล้วดีปเออตงนี้ช่บปูยามันแตกว่น่ะมีนองดาวยีนบ่ได้บ่ได น่งเห่าไหนวะเปนแล้วอะไรได้สูตรมาใส่ห่อรีนี่วอาขวดเบียร์ต่ำเยสูตรมาจากมันไม่ปังมันไม่ปังมันไม่ปังพี่น้องนี่มาสองคนนี่มันให้ปังเด้อเอสามคนเนาะมาผมเป็นคนปังนะเฮามันไปไนอะมันหัวคำมันหัวคำมันบัวมันหัวใบขึ้นมอนัวขึ้นก็หูเราแหละวันได้กันแน่ บ้านปังบ้านนุ่นน้อยเฮ้ยจอยบักเสี่ยวมึงเงานอนมันน่ามันคือบอกว่าอย่างนี้เนี่ยฮะย่างค่าฮะย่างนอนทำนอนเบังด้วยบิ่งคิวด้วยเจ้าค่าแม่หอยดูจะบังขิวดีดีหนิเหน่อยมีเราเป็นเนี่ยตัวละบ้าเจ้าซีมาใส่มาแตมคขิวนี่เอพีซีค่า ได้เลได้หดนะได้เขาฝาหมาเลยผมเ้ยานะคือทท่านงานเนาะเขาห้ฝานนี้เย้าเห้าเยเด้ามันดีแหละโคแหละนางช่ไ้ปเป็นจะาเาะมีงานเนาะซาเฮาเนาเ้อันนี้อ่ะเรีแหละลำบนหิน บุนินหิถึงวันที่เช้าสี่ฮะโอยมันก็ไวสั่นเลยแว๊บเรียบเดียวขัดผิดหน้าอะไรเนี่ยยอดย่าผิดหน้าอีกลอโอยยอดย่าผิดหน้าจากนี้เลยขัดไทยหน้าเนาะเลี้ยเนาะย้ิงเป็นผู้หญิงใครไ่ทหน้าไม่ไดไทยหน้าัดผู้ชายก็ลกคือกันผู้ชาลกครอังกันช้งไเออแห้งไเลย หน้ากับเมื่อยเ้จะน่าจะซึ่งซึ่งลงคี้เพื่ิแล้วพักักคุได้มีขู่นะสิเมื่อยเติบมันกำนกัเห็ดเดกกเงินกัเห็ดเดีอย่าู้มีขู่ทีีเฮาิไปหาไปหาก็เด้พี่น้องเด้อานาใบมันมันดามันไหล่อ้แล้วมันไหลไอ้แล้วพี่น้อง เ้าก็ซีบีาดีคือนนั่นแลนะงานาครบหลับกัมีในโลกข้ออลยนะเอ้ยทำไมอา้าวเนี่ใส่าสากแล้วปะน,นี่น้องดาวถ้าตีตีแเพราะม็่ตีต,ต,ต,ตเเเีเอาเปิดปากเราเปิดปากทุ่นกพแล้วตีตี คเนอะามันเบิดนั่นแหละเนี่ยคคอได้ไหมอืมย่า่ก็ระวั่อนี่แข็งคอแขงคอแม่แข็งคออย่างแข็งกิมบอสิแข็งคอวะเออเอาเออเอามันเดินเดิอเมันหน่อยเด้อโอ้ยมันเจเบิมันเจพ่อคมเนความเอื้ออะไรคนพนี้ เดาพ่อเน่บ่กปกังให้บ่หมันแต่ว่าเฮ้ยจะเป็นกูสองคนชิวเี้ยสเอเไ้เทเท่เท่นาะก่เท้าะเม่แนว้าวาเด้เก็บเลี้ยงเก็บเลี้ยงมัแยงใจนั่งนี่ก็นาข้าวเอานินะ

มีแต่กระเป๋านัหนักแต่ม่มีเงินเนาะมีแต่โทรศัพท์่ายมี่ง่ามีแต่ซจากแบตในกระเป๋านอาานี่ไมยังมหม่งพี่เะว้าเคยละก็ลุงตุยเห็นยังเนาะเห็นยังนี่ลู โอ๋อแต่งหน่อยหน่อยหลังจากแล้วงานแลาะไปไปปีนเอาลงมาในจังหวัดเชาทงมันเห็ดดาบไม่เห็ดดาบตีกันแบบนี้อ๋อเคยหล่าเห็ดเป็นอีกโอ้ยเคยใสอันหนึ่งมึงไงนะสัมพ่อจังสัมพ่อจังอ๋อ้ย่างใดมีเห็ดดีหรือใดมีเห็ดดีอยู่เห็ดยังก็เป็นแล้วจมอยู

โไเฮย้วอ้วนแโอ้ยเดี๋ยวมหก่อนนะกินกันก่อนเเป็นรันหมอนเป็นอะไร้าอยู่มันไกลโอ้โเดิวันลเป็นตเาลังเตะล่นึงวัได้ยากโลนึงบ่พ่อบ่บ่พออันไหนเนา บุพเพอ่กหพกันกินเนาะกระดาเนาะมูโรดียวบุพกินเนามันกรลายเนาะโลเดียวเนาะเลือกมได่มันคือยุงเหยนยุงเหย่ยนะยดด้แบบใดเอสันเนาะสันในอ่ ก็ดีนะเนืงจากมันชงตัวหนักเขาเอาหนัเขาแล้วมันหนักหนัเขาหนัเขาแล้วมือนักไปซื้อมาโลนึงปูน้ำมันมันเคืองโลอีเมลมาเอาขัวป้าจะปวดหัวกินถึงมันโอ่เนื้อมันเป็นเล่าไปใส่นใส่เพลร์น้ำมันมันเล่าออกไแต่มาขัวน้ำมันมันแบบจนปวดหัว จังมืออะไรนังโบคยถิ่มเคยปลาพี่น้องไหมนี่แหละเสียงมือโบห่านก็บดถิ่มบัวปลาคือสิ่วนี่แหละส่วนอย่างอื่นนะโบคอยได้ใส่ล้วมั้งเหรอแต่สิ่วนี่โบโบถิ่มตั้งแต่สิได้มาไออย่างพวกกบมือนะเขาปลาแล้วเดี๋ยวนี้บบเห็นแล้วกบมือจะใส่บอโอ้ยใส่ยังใส่อยู่โอ้ แต่ม <m í toys> ีแ <yelled> ต mm. ่เจ้าอะไรกันวะนี่ยนะกันเกี่ยงเลยงามก็ตู้ปาดบุลุงอืมเขาจะอะไรนั่นแหละเนี่นะเขาปลาแล้วนี่ปลาบุได้แล้วนี่สิวนี่นะปลาบุได้บวกปลาบุได้แล้วจอนจอนี่จอกรวดประตูจอนแนวดูบิดกระใสนี้เนี่ยโอ้โหกระใสด้วยนะจอา บิ่กบมีเคยายให้มาแล้วเจาะมองอันนี้มองหลอกมองก้อนมันเดียวมองเดือยมันนะก้อนคู่คมเด็โลดบออ่าอ็ม่เพื่อขบเปิดคือิวมันเมื่อยอู่จ้ะอนวงจรแล้วอ่าคือตอนนี้สินะคือบอกมาเจาะสโอ้ยงานเด ก็ลูกมันก็ลูกก้มันก็แดกอวดก็บกเลือสใจเออแล้วมันเดตั้งในลำอีแ่งมันให้มันละเอียดดิหัวลำเลย้มันก็มันก็บางงามเลอมันก็บงงามแลวเนาะผู้ดีก็ู้ห่งามดิวแล้วแมนบ่เออเหยาเียงาเออเป็นสางเนาะหาเห้เเทียงแล้วเปก็่งความมานจ้าละสลูกวิหใหญ่โ แต่บบนปิงาะลงเออมสวจะเสียยาสีวเด้งแล้วเป็นนา่จังเนาะโอ้ยมาีเห็ดบุเปนดนี่เจ้ากับซีดีเฮ็ดกันนี่เมาเพื่อเจ้าองานพี่น้องอัน Да หนึ่งช่องอันนบอกเลยสองอันคนละหรือนะคนละสองหรือนะคนละเออของข่อยมันก well ็ได้อันหนึ such such ่งยังอีกยังเจ้าสองอันโอ้ยเนาะมาสีจ้ากับจ้ามาฮะลองเบิ่งพี่น้องฮะฮะเมวันนี้เป็นสี่ครบเพิ่นพี่น้องเลยไหนเป็นสี่ครบคงในวันนี้เบื่ออืเอ้พี่น้องในคลิปนี้ก็ ขอจบลงเียงเท้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆที่คอยให้กำลังใจเนาะและก็ติดตามรับชมคลิปไก่มาตลอดอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงลำรวยเงินทอง้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบมกขอบใจเนาะชมองสุบ่อนที่คอยสนับสนุนไก่เนาะบางอย่างดูแลสุขภาพมึด้พี่น้องเด้อเดี๋ยวหอนเดี๋ยวหนาวอยู่บายๆพอกันนะ